สรยุทธเผยสาเหตุรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอปลิวอีกรอบ กับล่าสุดผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างสรยุทธนั้นนะคะ ก็วันที่ 7 มิถุนายนรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอมีช่วงที่เฮียเขาจัดคู่กับน้องไบร์ทค่ะ ตอนหนึ่งก็เล่าเรื่องนะคะ โดยบอกว่าเมื่อวานนี้รายการปลิวอีกครั้งนะ คนดูไม่สามารถดูย้อนหลังได้ เนื่องจากติดลิขสิทธิ์กว่าจะกลับมาดูได้ก็คือช่วงค่ำแล้วส่วนสาเหตุก็คือมีการเปิดละครดวงใจอัคนีที่ณเดชน์คูกิมิยะกับยาย่าเล่นด้วยกันครั้งแรก ก่อนที่ปัจจุบันทั้งคู่จะประกาศแต่งงานนั่นเอง กลายเป็นว่าละครของทางช่อง 3 ทำคลิปปลิวเอง แล้วพอกลับมาดูทาง AI ของ YouTube ก็ตัดส่วนละครดังกล่าวออกไปแล้วค่ะ ทั้งนี้ทีมงานตะโกนบอกว่าเป็นเพราะเปิดเพลงประกอบละคร เฮียสรยุทธก็ชี้หน้ากลับไปบอกไม่ต้องแก้ตัวเลย เปิดชัดละคร ทางทีมงานจึงบอกว่าแบบนี้จึงเป็นที่ช่องแน่ๆ นอกจากนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะเมื่อวานมีการเชิญเอกราชเก่งทุกทางมาร่วมรายการจึงมีการเปิดไฮไลท์ฟุตบอลประกอบไปด้วยค่ะ เมื่อมีการตรวจสอบก็พบว่ามีการฉายคลิปละครดวงใจอัคนี ไม่ได้มีการตัดแต่อย่างใดนั่นเองแหละค่ะ เลยทำให้ติดลิขสิทธิ์แล้วก็ทำให้ช่องปลิวไปอีกรอบค่ะ